กราบสวัสดีด้วยนะครับพี่น้องอาหารกินเล่นสไตล์แจ็คกี้ขนมปังไส้ทะลุนรก และอันดับแรกสิ่งที่เราจะทำขนมปังไส้ทะลุนรกมันจำเป็นที่จะต้องมีขนมปังกันก่อนเดี๋ยวเราไปหากันนะครับพี่น้อง เฮ้ย ได้แล้วเราก็ได้มานะครับขนมปังและอันดับต่อมาสิ่งที่เราจะทำไส้เนี่ยมันจะมีหลายแบบให้เราใส่ไส้แต่วันนี้ผมจะเอาปูอัดแล้วก็แฮมเดี๋ยวเราไปหากัน
ปูอัดจ้าปูอัด อุ้ย ไหวไหมครับมีค้าไม่มีลูกค้ามั่งเหรอวะขายตั้งนานแล้วอีเหี้ย อ้าวไอ้หนุ่ม เอาปูอัดเปล่า ไม่แพงไม่แพง
ขายยังไงนี่
อ๋อไม่แพงกันเองอะไร20
อะไร20เลยเหรอมึงขายยังไงเนี่ยมึงเปิดแล้วเนี่ย
อ๋อเปิดให้อากาศมันเข้า ไม่งั้นเดี๋ยวมันเน่า
อันนี้ก็เปิดเหมือนกันนี่
เหมือนกันขายดีๆของดี
ไม่มีเงินเลยเอาอันนี้ไปแล้วกันอันนี้คุ้มกว่าขอแลกอันนี้แล้วกันหิวข้าวเหลือเกินไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วเอาโทรศัพท์แลกแล้วกันนะ
จีนแดงมั้ยนี่
ไม่กินแดงหรอกไปแล้ว
ไป ขายได้เท่าไหร่เนี่ยของปลอมไหมเปิดไม่ติดด้วย
และสิ่งที่เราจะหาในอันดับต่อมานะครับในการทำขนมปังทอดเนี่ยก็คือแป้งทอดกรอบเดี๋ยวเราไปหากัน
ทำไม ในบัตรประชาชน ไม่จ้ะ
มันคือแป้ง และก็เข้าสู่ช่วงขั้นตอนในการทำนะครับพี่น้องอันดับแรกสิ่งที่เราจะทำนั่นก็คือการผสมแป้งทอดกรอบกันก่อนมาเดี๋ยวเรามาผสมแป้งกันแป้งที่เราจะใช้ไปไหนวะแป้งนี่เราจะใช้แป้งโกกินะครับเอาแบบเป็นเหลวๆนะทีนี้นะครับสิ่งต่อมาที่เราจะทำนั่นก็คือการผสมแป้งกับน้ำนะครับใส่ไปปริมาณที่แบบว่าประมาณนี้เลยเราไม่ได้เอาเหลวนะ
ขาวๆเลยพี่น้อง
ขาวๆเลย ก็จะประมาณนี้เหมือนนมเลยนะเทลซดเนี่ย
ไม่ได้
ชอบนมไหมชอบกินนมป่ะปกติ
ไม่กินอะนมสด
ยุง
นี่มึงตบยุง
ประมาณนี้อันดับต่อมานะครับมันจะทำไวมากๆเดี๋ยวเราจะมาทำการทำไส้กันก่อนนะไส้ที่เราจะใช้เนี่ยคุณสามารถจะเป็นแฮมจะเป็นไส้กรอกหรือจะเป็นปูอัดอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าผมชอบปูอัดกับแฮมเอามาหั่นให้แบบว่าเป็นแบบว่าฝอยๆเลยหั่นเลยครับพี่เดียวยำแบบละเอียดนะพี่
เดี๋ยวมันจะกินไม่ได้เลย
พี่ยำไม่ละเอียดเลยเดี๋ยวผมยำให้พี่ดูนะว่าเทคนิคการยำที่ดีเป็นยังไงมาเดี๋ยวหั่นเดี๋ยวยำให้ดูยำแบบว่าละเอียดยิบๆเลยแบบอยากได้แบบยิบๆเลย
คนละยำอ่ะ
อันนี้
เฮ้ย
ยำปลาเจ็ตนะเนี่ยคนเนี้ย
มึงซอยเก่งเกิน
ดูด้วย
เมื่อกี้เทลอ่ะใหญ่เราต้องเอาอันเล็กๆครับ
อ่ะมันอร่อยอ่ะคำใหญ่ๆโตๆ
นี่แหละช่าง
<laughs>
เชฟที่ยำปลาเจ็ตมาตลอดชีวิต
รออะไรอะ
นี่เราต้องการประมาณนี้นะครับจะแบบว่ายาวแบบนี้ก็ได้แต่ผมไม่เอายาวผมเอาแค่ครึ่งหนึ่งก็พอแล้วประมาณนี้เทียวมึง
สับไหม อ้าวผมก็ใหญ่
ให้แมวแดกอ่ะทีนี้เราก็จะเอาไอ้เจ้าแฮมเนี่ยมาไว้ในถ้วยสักถ้วยหนึ่งกันก่อน แบบนี้นะครับนี่เป็นส่วนผสมส่วนหนึ่งแล้วต่อไปคุณจะเอาเป็นแฮมอย่างเดียวก็ได้หรือจะเอาเป็นปูอัดอย่างเดียวก็ได้นะครับแต่ว่าเราจะผสมมิกเซอร์ด้วยกันนะครับ
อะแดปเท่าที่คนกินอะ
เป็นปูอัด นะครับ แกะปูอัดนะครับผมแกะเอาไม่ใส่ม่วงกันเหรอ
แดปเอา ไม่ได้
ร้อน
ร้อนอึดอัด นะครับปูอัดนะครับเหมือนกันซอยเหมือนกันซอยแบบเล็กๆเลยนะยิบๆเลย
ทียิบ ทียิบ มึงซอยเข้ามั้งวะเนี่ย
ฮะไม่เข้าได้ไงอ่ะมึงไม่แกะให้กูอ่ะ
ซอยเข้า มึงไม่เห็นแหวนเดียว
กูก็ว่าอยู่ทำไมมันซอยไม่เข้าวะ
เออมึงกินทั้งถุงเลยเหรอ
นี่ปูอัดตัวเนี้ยที่เราซื้อมาเนี่ยมัน
รู้สึกว่าคุณเล็บดำนะ
ใช่ครับ ผมเพิ่งไปจับอันนั้นของผมมาด้วยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ
อ๋อ
โอ้แซ่บหลายจะเอาแบบละเอียดยิบเลยก็ได้แต่ว่าไม่ต้องขนาดนั้นนะครับให้มี texture ในการเคี้ยวบ้างก็จะประมาณนี้แล้วก็เอามาผสมกันของผมจะเป็นผสมนะบางคนไม่ผสมก็ได้เรื่องของมึงต่อมามายองเนสเราจะใช้เป็นสลัดหรืออะไรก็ได้หรือจะเป็นมายองเนสอะไรก็ได้แต่ผมใช้เป็นมายองเนสนะ บีบใส่แล้ว
มาลองอีก
ไป
อันนี้ข้างหลังครับ
กูเปื่อน
ไม่ลองดู อย่าหยอดตานะ
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้อง
กูนึกว่ามึงจะหยอดตาเมื่อกี้คลุกเคล้าให้เข้ากันอันนี้ก็คือจะเป็นไส้ของเราข้างในนะก็คือเราจะทำแยกหรือว่าจะเอาแบบว่าใส่เข้าไปข้างในก็ได้หรือเอาไปใส่ไปข้างในเลยดีวะ
ใส่อะไรอ่ะ
ใส่แบบเข้าไปในขนมปังแล้วทอดเลยหรือว่าจะเป็นตอนหลัง
ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยใช่ไหม
ไปทอดพร้อมกันเลยเหรอ
เออ
ประมาณนี้อันดับต่อมานะครับสิ่งที่เราจะทำนะครับพี่น้องนั่นก็คือการแบบว่าใช้เกล็ดขนมปังนะครับมันจำเป็นต้องมีจริงๆถ้าจะไม่มีก็มันก็ไม่เป็นไรเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้ามีเกล็ดขนมปังมันจะกรอบแล้วก็อร่อยมากๆนะครับ เกล็ดขนมปังก็ร่อยหรอลงทุกทีนะครับทำอะไรคลิป
แอบไปใส่ไก่กูเนี่ย
โอเคประมาณนี้อุ้ยโอ้โหยังมีอีกมึงแอบแซบแอบอยู่ข้างบน
แซ่บ
สตูดิโอก็ไม่ได้จนนะครับแป้งก็ไม่มี <laughs> โอเค แป๊บนึงครับเด็กแว้นเยอะครับ ปล่อยให้เด็กแว้นผ่านไปก่อนต่อมานะครับขนมปังเนี่ยถ้าเราไม่ใช้ฟาร์มเฮาส์ก็มีอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้นะครับมันจะใหญ่กว่านี้แล้วก็ทอดง่ายกว่านี้ทอดดีกว่านี้นะครับแต่เราจะใช้ขนมปังฟาร์มเฮาส์แหละมันหาซื้อง่ายดีนะครับซื้อที่ไหนก็น่าจะรู้กันพูดไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้สปอนเรานะครับเสียบปลั๊กครับผมหลังจากนั้นเราก็ทำการตั้งกระทะนะครับกระทะในการทอด
ทำให้มันเดือดดิ
เดี๋ยวเดือดดิเดือดเลยโอ้
เดือดเลยบอกให้มันเดือดดิ
เดือดไงวะ
เดือดเลยเดือด
เดือดดิเอาเปล่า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 
เดือดเลย เดือดเลย เอาเลยเดือดเร็วเดือด
เอาเปล่า
เดี๋ยวก็เดือดเกินหรอก
เดี๋ยวก็เดือดเกินเฮ้ยฝนตก <laughs> ปิดฝากันก่อนนะครับเพราะกันไว้ฝนมันตกตอนนี้คือฝนมันก็คือ ปีกระปอยนะครับมัน
คือแบบ พวกเราแม่งแบบว่าทำอาหารท่ามกลางสาย
ใช่
อารมณ์มาก
5 minutes later.
และกระทะเราก็ร้อนนะครับสิ่งต่อมาที่เราจะทำนั่นก็คือการใส่ไส้เยอะไหมพอแล้วล่ะ
ตามความต้องการ
พอดีคำ
เต็มปากเต็มคำ
รอเลย
ครับ
ไส้ทะลัก
เฮ้ย ประกบกันเสร็จปุ๊บอัดก็ได้ไม่อัดก็นะครับ
อัดมึงเหรอ แหมให้กูเล่นบ้าง เอาต่อเลย
กูเล่น
เหี้ย
จุ่มขนมปังกับแป้งทอดกรอบนะครับ จุ่มอย่างนี้ก็ได้นะครับจุ่มเป็นสีนี้กันแล้วก็นี้ อ่ะทีนี้
นิ้วเต็มเต็ม
เกล็ดขนมปัง ปรับ ประมาณนี้นะครับไม่ต้องถึงขนาดเต็มหรอกแล้วก็โอ้ ร้อนมือเหี้ย โอ้มือ
นี่ไงสิ่งที่มึงต้องการสู้ๆไหมล่ะ
คืออะไรวะ
ร้อนเลย
คืออะไรวะ
ดูเกล็ดดิเต็มเลยเทวใจเย็นไม่ต้องรีบคนเพื่อนอ่ะประมาณนี้กำลังดีนะครับ หลังจากนั้นเราก็ เสิร์ฟ จะประมาณนี้ แล้วก็ มาหั่น
เชิญ
เด็กดื้อ มันเล่น
เล่น
นี่
วงเล่น
มีดอ่ะ
เฮ้ย
มึง อาหารสิครับ
แล้วก็หั่นตรงนี้นะ ที่จะประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้เลย ร้อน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 
พักไว้ก่อน
นี่ให้ดูอย่างนี้เนี่ยกรอบๆเลยนะครับ ต่อมาเราก็ทำเหมือนกันใครจะลองทำครับคุณเทลลองทำลองทำไหมครับ ตามใจท่าน
ผมชอบแบบเยอะๆใช่
เหรอครับมันก็เหมือนตอนไอทำไอติมอะหมดแล้ววะโอ้โหกำลังเจ็บๆเลยจุ่มแป้งครับจุ่มแป้ง
ไม่เป็นไรมือยังไม่ล้าง
จุ่มแป้งครับจุ่มแบบนี้เลยครับระวังแป้งมันจะอันนี้นะเว้ยจะขาดง่ายมากเลยจุ่มครับจุ่มเกล็ดขนมปังครับ
อันนี้นะ
เฮ้ย
เฮ้ยระวังน้ำมันร้อนนะค่อยๆลง
โอม
หยอดใกล้ๆนะ กรอบมากนะ
โอเคครับพี่น้องตอนนี้เราก็ทำเสร็จกันที่เรียบร้อยแล้วหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับ
โอ้ เห็นแล้วน่ากิน
หน้าสวยไหมล่ะ เดี๋ยวมาลองชิมกันเสียงกรอบนะครับ
คลิปเป็นไงฟันแทบหัก
อร่อย
กรอบเกิน
เป็นไงครับสุดยอดไหมครับ
ยอดยอด
สุดยอดมากเลยครับชอบกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ของเรากันด้วยไปละรักกันน้อยแต่รักกันนานอร่อยมากลองทำมันดูนะครับกินง่ายทำง่ายอร่อยจบ